สระน้ำ วัดป่าหนองไผ่ศูนย์ วันนี้ก็มีโอกาสได้มาเยี่ยมมายาม ก็เป็นสถานที่ที่เพิ่นจัดงานปฏิบัติธรรม บวชชีพราหมณ์ ส่งปีใหม่ แต่ก็มาส้นโควิดก็ได้หยุดไป2 ปี 3 ปี ปีผ่านมาบ่ได้เฮ็ดบ่ได้ทำ ปีหน้าเพิ่นก็จังสิเริ่มปฏิบัติ พาไปออกย่าง อ้อมสระ การเดินจงกรม อันนี้ก็เลยมาถ่ายเบิ่งสระน้ำเบิ่งป่า ปลาหลายตัวพี่น้อง ปลาหลาย สระเพิ่นแพงเพิ่นสงวนไว้ ถือว่าทิวทัศน์ดีวิวดี กำแพงรอบสระมีถาด เก็บอัฐิด้านสุดสระเพิ่นก็มีกุฏิวิหาร พระสงฆ์องค์คู่อยู่ ผู้ที่เพิ่นเข้ามาจำพรรษานำ เมื่อนี้อาตมาภาพมาธุระทางหัวหน้ากลาง มีโอกาสก็เลยมาแวะมาถ่าย ให้คุณพ่อคุณแม่เบิ่งบรรยากาศความเก่าความหลังสนุกว่า บรรยากาศสระน้ำดี สระกว้าง นี่ก็บริเวณรอบ เป็นฐานเป็นถาดเก่า มันผุมันพังเพิ่นก็มาเฮ็ดขึ้นกระถาง ปลูกต้นไม้ต้นไหล ส่วนจัดงานปฏิบัติธรรมย่างจงกรมรอบสระพุ่นแหล้ว ก็ถือว่ากว้างเติบเด้คุณพ่อคุณแม่ หอดความเก่าความหลังก็เลยมาถ่ายทำให้ พุทธศาสนิกชนเบิ่ง ถือว่าต้นไม้ต้นไหลอุดมสมบูรณ์ ถาดเก่า ผุมันพังมากก็มีประโยชน์เก็บมาเฮ็ดเป็นกระถาง ปลูกต้นไม้ต้นไหล ด้านข้างหลังก็สิเป็นกุฏิเนาะด้านหลังสระ ปูนศาลาโบสถ์ศาลา การประเรียนอยู่ข้างหน้าพุ่นละ อันนี้มันยางรอบสระให้พี่ให้น้องได้เบิ่ง วัดป่าหนองไผ่ศูนย์อยู่ในเขต อำเภอเมือง หนองบัวลำพู ตำบลหนองไผ่ศูนย์หมู่บ้านหนองไผ่ศูนย์ ก็มีการปฏิบัติธรรมบวชชีพราหมณ์ ต่อจากวัดยะทาน ในเมื่อหลวงปู่คือกัน เพิ่นก็ถือว่าจัดงานปฏิบัติธรรมบวชชีพราหมณ์ กับพี่กับน้องกับคุณพ่อคุณแม่ ถ่ายบรรยากาศในเบื้องทางเดินจงกรมรอบสระ รอบสนามก็ถือว่าเป็นวิวดี ทิวทัศน์ดี พูนทางจังปองไปคุณพ่อคุณแม่ ให้พี่ให้น้องได้เบิ่งเนาะก็เป็นบรรยากาศรอบสระ ทิวสระ แสงตะเวนแสงแดดอ่อนๆป่าไม้ป่าไหลก็เริ่มโตเริ่มใหญ่ขึ้นเรื่อยๆปีหน้าก็เรียนเชิญเจริญพรเด้อญาติโยมอยู่ไกลอยู่ไกลก็ได้ ร่วมปฏิบัติธรรมบวชชีพราหมณ์ น้ำใจให้เป็นสุขสืบสานประเพณีไทยอีสานของเฮาทางเดินจงกรมยาวอาลาดคุณเราเป็นเฮ็ดไว้ดีก็ยังนี่คุณพ่อคุณแม่ ย่างสำบาย พ่อแม่ครูบาอาจารย์นำนะก็บอกแม่ขาวย่างน้ำก้นขาวสับดาบสับดาบภาพที่สวยงามเด้ สุดสะพี่ก็สิมี กุฏิวิหาร มีกุฏิหาพระสงฆ์องค์คู่มาอยู่มาจำพรรษา ก็ได้พักได้เศร้า ถือว่าเป็นสถานที่เงียบ สงัดดีว่างเว้ง ในการปฏิบัติอยู่แบบสมถะ ส่วนสาทั้งสุดพี่แล้วตอบน้อยพี่แล้ว อันนี้ก็จะเป็นจุดเจต อาเจดีคุณพ่อคุณแม่ผู้ไหว้ชน เพิ่นก็ได้นำมาเลี้ยงไล่ไว้ นั่นเห็นบ่ไทยคุณพ่อคุณแม่เบิ่งเนาะนี่เป็นหนทางเดินจงกรมที่พายางมาเมื่อกี้นี่ เนี่ยเอาลาดอ้อมสระบ่ละคุณพ่อคุณแม่พุ่นละ สุดอลาดเลยอันนี้ก็จะเป็นสระน้ำ ถือว่าน้ำบกลงไปหลายลงไปหลายแล้ว อันนี้เลาะสุดกำแพงวัดนี่สุดสาพอดี พาพี่พาน้องส้มเบี้ยวเบิงเนาะนี่ก็อีกมุมหนึ่งส่วนพูนส่วนสาที่อาตมาทายที่แรก ที่ว่าสระกว้างอยู่นั่นสิลงไปหันจะเป็นวัด มีโบสถ์มีศาลา มีสิมอยู่ทั้งพูละอันนี้ทั้งรอบนอก รอบนอกรอบบริเวณเดินจงกรมไว้ไทยคุณพ่อคุณแม่เบิง สุดวิดสุดวัดพอดี นี่เห็นว่า เป็นวิวที่สวยงามครับคุณพ่อคุณแม่ที่บรรยายไว้ กับการปฏิบัติธรรมบวชชีพราหมณ์ สร้างสรรค์ให้โยมพ่อโยมแม่พ่อเขาแม่ขาวได้ย่างสบาย ได้มีสมาธิในการทำภารกิจการปฏิบัติธรรม คุณละส่วนที่ย่างผ่านมาบางหันถ่ายขึ้นหลังให้คุณพ่อคุณแม่เบิง เป็นวิวทิวทัศน์เป็นเท่ไว้ดีดีย่างเดินจงกรม ลงไปหันกสิแม่นสา อันนี้ก็สุดทาดโค้งไปพูนเห็นบ่ทางยาวอาลาดไปพูน แล้วก็สิพาไปทั้งพูนย่างไปเบิ่งทั้งพูนละ นอกกำแพงก็สิเป็นทางดำ ทางดำ เป็นทางดำติดทางดำพอดีทางรถใหญ่แล่น ไปสะดวกมาสะดวกครับคุณพ่อคุณแม่นี่เป็นทางยาวอัดลาดที่เป็นเฮ็ดไว้ บวชชีพราหมณ์สวยงามตานุ่งผ้าขาว เหมือนดังสาวเทพธิดาฟ้าสวรรค์ ได้ยุติจากชั้นฟ้ามาร่วมกัน เพื่อสร้างสรรค์อยู่วัดป่าเวลาบวช กับสัปปายะดี เอาเรียนเชิญเจริญพรเด้อปีหน้า ตั้งแต่วันที่ 7 มกราคมหรือ 10 มกราคมนี่ละวัน 13 14 มกราคม เพิ่นจัดขึ้นอากาศก็บ่ร้อนบ่หนาวพอดี ส่วนทั้งนี้ก็สิเป็นเมรุหรือว่าเป็นเมม อันก็สิมันศาลาร่วมญาติ หลังแดงๆสี ส้มๆมันก็สิมันโบสถ์นะพระเจ้าเฮ็ดไว้ ถือว่างามคุณทางยางมาอัดลาดคุณพ่อคุณแม่ ถือว่าวิวดีออบสระรอบสระบริเวณสระ นี่ทางยางออดลอดคือกันอ้อมสระพระเจ้าเฮ็ดไว้ เป็นทางที่สวยงามอันนี้ก็เมม เมรุแล้วก็ศาลารวมญาติทางประตูเขาเมม อันนี้ก็เป็นกุฏิวิหารของปู่หลวงตาพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ถัดเข้าไปหันก็เป็นศาลา ศาลาใหญ่รวมกิจกรรมทำบุญ สันเขายามมื้อเช้าหรือว่ามีวิธีต่างๆ ก็ถือว่าเพิ่นจัดได้สวยงามเนาะเอาก็ถ่ายคุณพ่อคุณแม่เบิ่งซำนี่เนาะเอาอนุโมทนาสาธุเด้อผู้เขามาเบิ่งมาชม ขอเจริญพร